เครื่องเกม PlayStation 5 ที่มีราคาถูกกว่า 10,000 บาท มือหนึ่ง มันก็มีอยู่จริง กับตัวเทศกาลแคมเปญ 11 เดือน 11 ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ และตัวแคมเปญนี้ก็จะหมดลงในวันพฤหัสบดีที่ 16 หน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบกับสิ่งที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้น ว่าตัวเครื่อง PS5 มันก็มีราคาถูกกว่า 10,000 บาท ในตัวราคามือหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้วงเล็บกันไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อมันมาหักลบกับราคาส่วนลด และก็ตัวของแถมที่มาอยู่ในชุดโปรโมชั่นแล้ว มันก็ทำให้ราคาเครื่อง PlayStation 5 ที่ซื้อมานั้น ก็มีตัวราคาที่ต่ำกว่า 10,000 บาท และเพื่อนๆก็บอกว่ามันจะมีจริงเหรอ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าคนไหนที่สนใจตัวรุ่นใส่ดิส ก็ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์นะครับ เพราะมันไม่ใช่ตัวรุ่นใส่ดิส ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นที่มาด้วย 1 จอย จะมีอยู่ด้วยกัน 2 จอย controller หรือจะเป็นตัวชุด bundle พร้อมตัวเกมต่างๆ เมื่อพูดแบบนี้มันก็คือตัวเครื่องรุ่นดิจิตอลที่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก กับตัวรุ่นดิจิตอลในบ้านเรา แต่ด้วยราคาตัวรุ่นดิจิตอลที่มันมาพร้อมของแถมในตัวชุด bundle PlayStation Plus ระดับสูงสุดอย่าง Deluxe ที่ให้เพื่อนๆได้เล่นตัวเกมฟรีๆ ได้อย่างยาวนาน สูงสุดถึง 2 ปี หรือ 24 เดือนเต็มๆเลยนะครับ กับตัวราคา 16,090 บาท อ้าว มาแบบนี้เพื่อนๆก็บอกว่าก็มันเกินหมื่นแล้วนี่ แต่ถ้าหากเพื่อนๆลองนำตัวราคาสมาชิก PlayStation Plus ตัวระดับสูงสุดอย่าง Deluxe ที่มันมีราคาปกตินะครับ ตกอยู่ที่ปีละ 3,530 บาท คูณ 2 เข้าไป ก็เท่ากับว่าตัวของแถมที่ใส่เข้ามาในชุดนี้ มันมีมูลค่าสูงถึง 7,060 บาทนะครับ เมื่อมาทำการหักลบกับราคาสุดพิเศษที่ได้ขายอยู่ที่ 16,090 บาท มันก็จะมีราคาอยู่ที่ 9,030 บาท กับตัวเครื่องเปล่าๆ พร้อมตัวจอย controller แต่ตัวเงื่อนไขที่จะซื้อเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ในชุดนี้ได้นั้น มันก็ต้องเหมาะกับเกมเมอร์ที่มีลักษณะการเล่นเกมที่พิเศษหน่อย เพราะถ้าหากเพื่อนๆยังชอบกับการเล่นเกมแบบชนิดแผ่นอยู่ ก็อย่าซื้อเลยนะครับ เพราะมันดูแล้วไม่คุ้มค่าจริงๆ แต่ถ้าหากคุณคือสายเกมดิจิตอลอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่ามันก็ใช่เลย แล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่ชอบเล่นเกมฟรีต่างๆ ของทาง PlayStation ที่แจกมาให้เล่นในทุกเดือน ทั้งตัวเกมเก่า เกมใหม่ รวมไปจนถึงตัวเกมเรโทรในยุค Play 1 หรือจะเป็น PSP ด้วยอยู่แล้ว มันก็ต้องหนีไม่พ้นการที่จะต้องสมัครสมาชิก PlayStation Plus ตัวระดับสูงสุดอย่าง Deluxe อยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องจ่ายตัวค่าบริการตัวนี้ออกไปเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่ได้รับตัว PlayStation Plus Deluxe มาให้เลยถึง 2 ปี มันก็ดูไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหาย ที่จะต้องจ่ายค่าบริการตัวนี้ออกไปล่วงหน้าก่อน ส่วนจะมีตัวราคาที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษกับตัว PlayStation Plus ระดับต่างๆ ที่จะออกมาอีกในอนาคต เพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะก็สามารถที่จะซื้อมาต่ออายุสะสม เก็บไว้เพิ่มเติม เมื่อวันเวลานั้นมาถึงก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายช่องทางการเลือกซื้อเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ตัวรุ่นดิจิตอลที่มาพร้อมกับ PlayStation Plus Deluxe ถึง 2 ปีนั้น มันหาซื้อได้เพียงแค่ตัวแทนจำหน่ายเดียว นั่นก็คือทาง AIS Shop เพียงเท่านั้นนะครับ และแถมก็ต้องเป็นการซื้อแบบ Walk-in ทางหน้าร้านช็อปของ AIS ด้วยอีกเช่นกัน ซึ่งช่วงที่ผมลงพื้นที่เมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมา ก็ยังพอมีชุดบันเดิลตัวนี้เหลืออยู่บ้างนะครับ ดังนั้นมันก็ยังพอมีเวลาที่หากเพื่อนๆที่สนใจกับตัวชุดแพ็กเกจตัวนี้ มันก็เป็นอีกทางเลือกกับสายดิจิตอลที่ดูๆไป มันก็คุ้มไม่แพ้สายรุ่นใส่แผ่น ที่ขายกันระเบิดเถิดเทิงอยู่เวลานี้ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อชุดแพ็กเกจตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาบอกกิ้งก้างกันได้ ว่ามันคุ้มจริงๆ ส่วนพิกัดของช็อปที่ผมไปเจอมานะครับ ก็ที่ AIS ที่สาขาสยามและเซ็นทรัลเวิลด์และในวันนี้ที่ทางผมอัดคลิปให้เพื่อนๆอยู่นะครับ ผมเองก็กลับมาถึงกทมแล้ว และก็คาดว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆกัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามและรับชมตัวคลิปนี้ สวัสดีครับ